สบายดีเด้อพี่น้อง มาซื้อธูป สิไปกินทานนำแม่เฒ่าน้อย แม่เฒ่าน้อยเสียเมื่อคืนนี่ สิออกไปกินทานนำเพิ่น บรรยากาศข้างนอกแคมทาง บ้านน้อยแคมทาง นี่ก็มางานศพแล้วเด้อพี่น้องเด้อ งานศพแม่เฒ่าน้อย ย่านางหล้า เสียเมื่อคืนนี่ จะเข้าไปกินทาน ศพเพิ่นก็ได้ นี่ก็เข้ามางานศพเด้อพี่น้อง ใส่ชุดทหารให้เพิ่นคักอีหลีเนาะ ให้เราคือเราคือเป็นทหารนี่เนาะ
ก็เพิ่นเป็น
เออ เพิ่นเป็นทหารเก่า เออ ทหารเก่า เพิ่นกินบำนาญ เพิ่นมีเงินเดือนกินตลอดเด้อพี่น้อง เพิ่นกินเงินบำนาญเพิ่น เสียแล้ว ย่านางหล้าเสียแล้ว ได้ยินเสียง ข่อยหากะเมือจากนี่ได้เมื่อคืนนี่ค่ะ เมือบ่เฮิงบ่ได้ ได้ยินเสียงเต้งเต้ง
เอาขึ้นมาแต่หั่นก็เพิ่นแฮง
อ้าว ว่ะ สงสัยแม่เฒ่าน้อยแล้วนี่ว่ะ แม่นอีหลี ประกาศก็ประกาศเฮือนนางนิดเด้อว่าซั่น
ทุกคนลุกก็ลุกกับมันจนมืดนะ
ฮะ
นี่มาให้เอื้อย
เออ
จุดธูปเลยข้างหลัง
เออ เออ
เห็นบ่กับไฟ
เอ้า ทานนำเพิ่นไปสู่สุคติ
เอ้ย ไปมอนเด้อ เพิ่นมากินมาทานนำเจ้า มีเงิน 50,000 แล้วก็ข้าวถุงหนึ่ง ฮอดให้เถิงเจ้า บ่ให้พยาธิไปสิ่งเด้อ มอนได้ทั้งพี่กับเราอยู่ดีมีสุข
อันนี้ก็อานางหล้าเด้อพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นอันนี้ ไปสู่สุคติเด้อ แม่เฒ่าเด้อ
เฒ่าก็แล้วค่ำแล้ว
เออ ยังบ่ทัน คนก็เมือนำแหน่ ก็ยังคนก็บ่หลาย เพิ่นก็
อันเฮ้ย
ให้ซองบุญเลย แบบมื้อบุญก็สิได้มาอีก
เงินนี่นะ
สบายดี สบายดี <laughs> มีแต่สาวๆ เออ โพน นางหล้าล้างถ้วย ไข่ใหญ่ละ เออ มากินทาน มากินทานนำเพิ่น ป้ากล้วยสมงามแท้ เครือใหญ่อีหลี เครือใหญ่อีหลีกล้วย เอา ข่อยเมือไป ไผได้ยินเสียงตีแต้งแต้งแต้ง เอ้า สงสัยแล้วนี่วะ แม่เฒ่าน้อยเสียแล้วนี่ นางจอยนางแอก็มาซอยงานศพเด้อพี่น้อง เพิ่นก็มาซอยงานศพ มาซอยเวียกซอยงานอยู่นี่แหละ นางแอนางจอยสองแม่ลูกบ่ได้ขาดดอก คันบุญเป็นศีล คนล้มคนตายบ่ได้ขาด ลาวก็ได้ บ่ได้ปะ เฮ็ดนำบ้านนำเมือง ฮูปลาวก็สดใสเด้อ งามเว้ย ใส่ชุดทหาร ผู้ใดไปตัดเขียงคักอีหลีอันนี้ งามอีหลีเนาะ เขียงนี่ เขียงมาลั่นอยู่ เขียงไม้มะขามพี่น้อง มาพี่น้อง ห้อยต้นเด้อ ห้อยต้นนำกัน ห้อยต้นนำกัน มันแล้วซอยกัน ซอยกันมันจั่งแล้วไว ไปนั่นล่ะ นางคำแพง นางคำแพง สีคำแอ
เลขท้ายสองตัวมันเล็กก็ได้ 6 2,000 บาท
มันน้ำตาลเนาะ
2,000 บาทแล้วเนาะ 85
มือซีนมันได้เสีย
สิว่าอะไรเพิ่มเลย กำลังมัน
มันแก่แล้วมันมัน
ทางลาวนี่สิเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาเงินใส่นี่แหละ ใส่ถุงอันนี้แหละ แล้วก็ห้อยใส่ต้น ทางลาวนะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ ทางนี้ได้ยากกว่าทางนั้นเนาะ ทางนั้นเพิ่นเฮ็ดใส่เหน็บใส่ไม้ ใส่ไม้ ใส่ไม้ เหน็บใส่โลด
ต้นกล้วยเลยเนาะ
เออ ใส่ต้นกล้วยก็สบายไปแนวหนึ่งอีก ง่ายไปแนวหนึ่ง ง่ายไปคนละแบบ
ได้ เพิ่นจะให้แต่ว่าคือในใจเพิ่นจะให้แต่ว่าใส่น้อย
เฮ็ดหยังก็
จะให้แต่ว่าใส่น้อยแท้
เออ ในนั้นว่า
กล้วยมาเพิ่นก็บ่ให้ดอก แต่ว่าเงินก็ใส่ไปน้อยแท้เพิ่นว่า
เพิ่นอยู่เนาะ บ่แม่นยาคูแล้วนะ
บ่แม่นยาคู ผ้าคลุมโต
ผ้าคลุมโตบ่นะ แม่นยาคู เพิ่นไปเว้าอย่างนั้นติ
ได้ฮู้มาหมู่
เอาอย่างก็ได้
บีบหาอยู่บ่เห็นน่ะ
โอ้ย มันก็มาวับหน่อยนึงน้อง มันก็จะให้มันสวด กูรู้อยู่ มันก็มาสวดแล้ว
หาฮู หาฮูบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เว้าไปม่วนไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่เว้าก็บ่ได้หัว คนเฮา
ผัวบ่ตก คันผัวบ่ฮักบ่ได้อาบน้ำเนาะ
เออ ผัวบ่ฮักบ่ได้อาบน้ำ
เออ เอารถตัวมักลูกมาเฮ้ย ลูกมาแม่มันให้ซะ ให้ซะ
นี่
ได้ยิกเบิ่งแน่โน
ต้องก็จะรูปแล้ว
เห็นมาลูกก็ได้โพ ยักแต่มันเห็นมาลูกก็มักลูกมันเยอะอีนี่แหละ
มาลูกมาเล่
ลูกเลยจนเอามือมึงชอดถูก กูย่านจะไม่เห็น ไม่บ่คือท่อที่บาดมือมาใครยอมเป็นท่อเนาะ
ในมะขามมาแต่ไส มีตัวในมะขาม
แก่งก็กี่นี่เด้
เออ
มันยังจ้ะ
คิดว่าในมะขามสิขัวมาให้กิน
โอ้บ่ไหวแล้วเอื้อยเนี่ยได้บ่ที่แขวลุดออก
บ่หัวยังนี่คะแนนมาคามันชุกไหมมันยังมอนยังบ่แข็ง
นุ่มอยู่เนาะนุ่มแข็ง
เออมะขามปีนี้มันบ่แข็งได้ถ้ามะขาม
บานมันเย็นเด้อสุดเจ้า
ชุกไหมมันชุกดูละล่ะเด้อ
เด้อตั้ง
หืมตั้งมานี่บ่
เออตั้ง
ไปแม่ผู้เป็นมา
มันก็อยู่ในข้างกันเนาะเชิงๆนี่ มันคิดไว้เด้อมันก็ไปด้วยน้องเอ้ย
ชงมื้อใดนี่
มันบ่หักเลย
ชงวันพฤหัส
มันก็เพิ่นแน่ใส่
เออมื้ออื่นใส่บาตรเด้อ
มื้ออื่นวันพุธเนาะ
แม่มื้อใส่บาตรนะมื้อใส่บาตร
ก็คือมาฮอดแล้วบาด
มื้อนี้มันบ่ทันก็เลยบ่ได้ใส่
มื้ออื่นข่อยบ่ได้ใส่บาตรแล้วข่อย
เออเจ้าคิดบ่
เออ ข่อยถือคิดข่อยบ่ได้ใส่บาตร
ก็เลยสามอันเนาะ
เออมาดีได้เนาะ
มาได้ บ่เป็นหยังมาได้กินทานได้ โม่บอกโม่บุญได้ เออแต่บ่ได้มานั่งอันกราบอัญญคูเทศนบหั้นนะ แค่นั้นบ่ได้มานบญาคูเทศ
ลุ่มลุ่มลุ่มเลย
ผิดศาสนาของเจ้าเนาะ
เท่านั้น
ขัดกัน
เฮาเห็นเลยฮูมันเลยก็บ่เห็น
ตอนนี้เก่ง
เสียตาบอดแล้วหมอนี่
เราเป็นหูเห็นยังเลย
บ่เห็นแล้วแล้วฮู
ก็แล้วล่า
โพเงินโพทอง
ใส่จักอะไร ใส่แบบได้เรื่อยใส่เป็นวีหรือใส่เป็นอะไร
ใส่เป็นมีก็งามเลยเนาะ
จะแสนเขาถาม
ต้นนึงเท่าไหร่ต้นละจักแสน
เองเอาออกมานี่หา 400,000ต้นละ200,000
ต้นละ200,000ก็ห้อยอัน
ตับหนึ่ง
จะนับเบิ่งดู
ห้อยอันแบบมันหาใบบ่ห้อยอันละ10,000บ่
จะใบ
เออเห็นหาใบ
เห็นหาใบหาใบ
ใบใบขึ้น
ใบละ10,000
18
อาจจะไป
39
โอ้โจ้รถอ้อมก็ได้เด้อ สีแดง
มาเจ็ดใบ
เออผู้นี้นะเฒ่ากี้ข่อยจะลงจะลืมมาหลายปีแล้วนะ เออแล้วเพิ่นพะกู อ้วนเนาะผู้นี้ค่ะ เออแล้วเราอ้วน
หมวกอยู่ในห้อง
เจ้าบ่เห็นแล้วบ่เห็นเจ้ามันเลยบ่
บ่เห็นอยู่แต่กี้แต่หลายปีผู้แต่เขาเป็นผู้บ่าว
เออแม่
เนาะ
แม่
เจ้าจื่อข่อยอยู่บ่
ชื่ออยู่
เออแม่น
ได้มั้งเลยละต้นละ
10,000
แต่เขาเป็นบ่าวพุ่น
น้องไอ้หงเหรอ
แม่นแหละ
ไอ้หง
เออก็แม่นเลย
เด้จอดอยู่หั่น
แต่มอนคนงาม
สีแดง
เกิดมา
เออ
เจ็ดใบ
ไอ้มอนแหละอันนี้นี่แหละเอ้ยมอนนะ
หมอน
เห็น เฮ้ย
สาวสาสาวลือบ้านยาชาติ
กินบ่หมู่ เฮ้ย ผู้อยู่ในเขา
เออ ไป ไป เราได้สิให้ได้สิเอาไป
70 80 90 100,000 110 120
โอ้ย ยังได้อยู่อีกสามคืนเนาะ แต่มื้อแลงกับมื้ออื่นเนาะ วันพฤหัส เออ คงวันพฤหัส อื่นมาเป็นวันศุกร์
ตัวใบละห้า
เราก็ไปเห็นใจเราอยู่บ่ ท่านได้เห็นใจเพิ่นอยู่บ่
โอ้
แสนปลายใบละห้า
ก็เห็นอยู่ ก็สุดท้ายอีหลีก็ได้ขึ้นเทิงเฮือนเทิง
เพิ่นได้สั่งอยู่บ่ หยังก็ได้
โอ้ย เราเว้าบ่ได้เนาะ
เว้าบ่ได้แล้ว
เป็นก่อน
คันว่าเห็นใจแหละ โอ้ย เมื่อยก็เห็นแล้ว เพราะว่ามันหลายเดือนแล้ว
เนาะ 3-4 เดือนนี่เนาะ
ใส่ใบละ 2 บาท 4,000 นี่ใบหนึ่ง
เอาแม่นี่ไหม
เดี๋ยวได้เองมา
อุคลุกแล้วมันแล้วก็
บ่ เจ้าย่างไปส่องเบิ่งทางนี้เบิ่ง เจ้าเห็นข่อยอยู่บ่ นี่จะเบิ่งกล้องข่อยเบิ่ง เห็นข่อยอยู่บ่
เห็นเบิดทุกคนเลย
แม่น เออ เห็นสองใบได้นั่นแหละ
มันหลายใบเนาะ
สองใบสิยาก
เฮ็ดไว้ได้ห้อยเทื่อละสอง
มันของคนละ 200,000 ทำได้คู่ใบ
สองใบ สองใบ สองใบลงมา แล้วก็นับเอา
พิจารณาดูใบละห้า ใบละ 5,000 ใบละห้าใบ ใบหนึ่งห้าใบ
เนาะ ห้าใบ
นับเบิ่ง
เออ 200,000
10
ห้าใบ 10,000 น่ะ มันนับง่าย
อันนี้ก็ 30
หนีบละห้าบ่
สาม สาม
เออ เฮ็ดนั่นนี่นะ ต่อใส่กัน
90,000 แล้วนี่นี่ฮะ
39 39
นี่นะ
90,000 แล้วนี่นี่นี่
2 3 9 27 มันก็ได้
อันนั้นเลยเรา 39 27 บาท
มันจุด 200,000 แล้วก็พอหนักไปโลดเนาะ
ต้นละ 200,000
มันบ่ได้คือใบพันได้ มัน 10 10 30
40 50 บ่ 200,000 เงินบ่พอ
มันก็ 90 ไปได้นี่
เนาะ สามพวงเลยก็ 90
3 9
เราอยู่ถามอันนี้มัน 90
มันบ่พอละยาย อันนี้
3 9 27
พ่อกับยายก็นับเงิน เงินครบแล้วก็ได้
บ่อยู่เฮ้ย
ได้ มันหมด
มันเลิกลูกมันบ่
บ่ ลูกมันบ่
ดึงออก
แต่มาแม่
ก็ดึงออกก่อน
ช่วยกันคนละไม้ละมือ เดี๋ยวก็แล้ว
อันเดียวได้ลูก ลูกกับแม่นี่ ไปหายืมแม่
มันหนีบบ่ได้เฒ่า มันบ่เข้าเลย บ่ติด
กูแล่นไปเอาใหม่หั่น
มันเป็นอะไร มันเพแล้ว
เบิ่งมัน
กล้วยไปซื้อไปแล่นไปซื้อไป มาซื้อไป
อ้าว เป็นหยัง
ใบพันนี่แหละเฮ้ย
เอาลูกมันพร้อม ลูกบ่มีเนาะ ลูกมันพออยู่ดอกเนาะ
พออยู่ดอก
ลูกมันยัง
ซื้อมินิมาร์ท
เอากล้วย
กล้วยไปซื้อ
แกงสียัง
ซื้อมินิมาร์ท
ตัวนั้นกว่า เอามา ตัวนั้นมาแล้วจังแป้งมาตัวนี้
ซื้อมาสองอันเลย
หัวงับมันมันขาว
สองอันโลด สองคนนี่ตัวกัน
โอ้ย
ลูกชายเพิ่นไปใส่ เฒ่าหน่อยไปใส่เฒ่าหน่อย
โอ้ สงสัยไปขายมันนี่ เขาบอกเอามันในตลาดไปขาย ตัวมันแห้งมันที่กะอยู่
เออ ไปขายมันบ่
ยังบ่ได้ไป ยังรถไถยังคาน้ำ
เออ ยังเอาน้ำออกบ่หมด
มื้อนี้เลยฮุบมันเมี้ยน เลยไปตากมันแม่นบ่มื้อนี้
เออ ไปตากข้าง
หลังบ้านโห
เออ ตากหลังบ้านบ่ แล้วก็ว่า อ้าว ตากมันมื้ออื่นไปตากให้ใช้บ่ เออ ตากหลังบ้าน
หลังคือบ่สวนมัน
สวนมันออก
เออ แอ
เดี๋ยวไป
บัดที่ว่างๆ จะไปขะลนนี่เด้อ ไปขะลนมัน
ไปขะลนปีนให้มันแห้ง
ปีนนะ มันจะแห้งไว
ถึงเจ้าตากวิถึงเจ้าจะตากหนาไหม
เวลามันสิแห้งแล้วจังหนาๆ เข้าเนาะ
ตากบางๆ
แล้วเฮาบ่ได้เป็นคนไปตาก
ตากห่างๆ เลยแหละ
แล้วเขาเฮ็ดจังได๋
เดือนที่ 2 เจ้าจะเอาถอกลงก่อน ต้องเลิกลน
เออ ถามเซียน
เลย
อันนี้อยู่เฮาก็ยา เออ มันบ่มีลมในทางกระเต็ก
ได้
แล้ว ตากบางๆ เออ เดือนที่ 2 เฮาฮุบกัน
มันจะมั่ง มันมั่งนี่ มันทำแต่ถอกใส่กันแล้วเฮาขะลนมันจะบ่ติดกัน
ไปทานนี่แหละ มาฮอดซ้ำเทื่อก็เอาสองอัน
เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอนก็มางานศพแม่เฒ่าหน่อยเสีย แล้วพากันมาเฮ็ดนี่แหละ เงินห้อยต้นห้อยหยัง โอเคพี่น้อง บาย
เอาไปเทิร์นเอาก็บ่ได้บ่
พอถึงละลง
มา มา เร็วเร็ว
นี่บัดห้อยแล้วก็สิงามไปทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยแบบนี้ นี่มันสิงามแบบนี้ นี่ คักบ่ต้นนะ งามได้แม่หมอนว่า นี่ใส่แนวนี้ งามแล้ว งามแล้ว